ปล่อยข่าวเล่นงานสภาวะเศรษฐกิจนะครับของฝั่งรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรนะครับแต่จนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงมีเอกภาพเพียงพอนะครับที่จะทำการยืนอยู่แต่อย่างไรก็ตามฮะราคาน้ำมัน จนถึงขณะนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไปเจอกับเจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมานนะครับเจ้าชายซาอุดิอาระเบียราคาน้ำมันนั้นลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีดีลอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับ วันนี้เสียงผมยังไม่ค่อยโอเคนะเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า เพิ่งหายนะครับแล้วก็ทำให้เสียงมันยังคงแหบๆอยู่ต้องขออภัยวันนี้เดี๋ยวมีตัวช่วย นะครับมีทีมงานจะอ่าน เรื่องข่าวต่างประเทศให้ฟังว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะฮะผมจะมาทำการวิเคราะห์และมาทำการสังเคราะห์ให้ทราบครับ
อี ยู ประกาศแผนคุมเข้มพลังงาน หวั่นไม่รอดถ้ารัสเซียตัดก๊าซทั้งหมด คณะกรรมาธิการยุโรป เตือนรัฐสมาชิก อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศให้วางแผนลดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า เพื่อเตรียมตัวรับมืออุปทานจากรัสเซียที่มีแนวโน้มจะลดลงนับจากนี้ ป่วนตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สมาชิก อี ยู คัดค้านแผนปันส่วนลดใช้ก๊าซ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงฤดูหนาว รัฐบาลสเปน กรีซ และโปรตุเกสต่างเน้นย้ำจุดยืนค้านแผนการหนึ่งของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่อาจเห็นบรรดาชาติสมาชิกต้องปันส่วนและปรับลดการบริโภคก๊าซธรรมชาติลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงฤดูหนาว ญี่ปุ่นออกสมุดปกขาวยกจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามหลัก เตือนวิกฤตยูเครนส่อกระทบไต้หวัน รัฐบาลญี่ปุ่นออกรายงานทบทวนด้านกลาโหมประจำปี เตือนประเทศกำลังเผชิญภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ยกระดับขึ้น ทั้งจากผลกระทบของสงครามที่รัสเซียรุกรานยูเครน พฤติกรรมข่มขู่ของจีนต่อไต้หวัน รวมไปถึงห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีที่เปราะบาง รัฐบาลญี่ปุ่นจัดรัฐพิธีศพอาเบะ ยี่สิบเจ็ด กันยา ชาวเน็ตวิจารณ์ไม่ควรเอาภาษีประชาชนไปใช้ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศกำหนดการจัดรัฐพิธีศพให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ในขณะที่ชาวญี่ปุ่นบางกลุ่มเริ่มออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านว่ารัฐไม่ควรจะนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จัดงานศพให้แก่อดีตนายกผู้ที่มีทั้งคนรักและคนชัง นะ ทำเนียบเครมลิน ซี ไอ เอ ประสานเสียงยืนยันปูตินยังแข็งแรงดี ทำเนียบเครมลินประกาศวันนี้ว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินมีสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่มีข่าวร่ำลือกันขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ก็ยอมรับตรงๆว่าไม่มีข่าวกรองที่ยืนยันได้ว่าผู้นำรัสเซียป่วยแถมยังแอบแซะเบาๆว่าแข็งแรงเกินไปด้วยซ้ำหน่วยงานกำกับนิวเคลียร์ญี่ปุ่นไฟเขียวปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงทะเล หน่วยงานกำกับดูแลด้านนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นอนุมัติแผนปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิหลายล้านตันที่ผ่านการบำบัดแล้วลงสู่ทะเลเซเลนสกี้ลั่นจะไม่มีการหยุดยิงกับรัสเซียหากยังไม่ได้ดินแดนที่เสียไปกลับคืน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ว่าการทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียโดยที่ยูเครนยังไม่สามารถทวงดินแดนที่เสียไปกลับคืนมาได้นั้นมีแต่จะทำให้สงครามยิ่งยืดเยื้อและอาจขยายวงกว้างออกไปอีกเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้มอสโกมีเวลาในการเติมเสบียงอาวุธสำหรับปฏิบัติการโจมตีระลอกใหม่ รัสเซียยูเครนลงนามข้อตกลงเปิดทางส่งออกธัญพืชแก้วิกฤตอาหารโลก รัสเซียและยูเครนลงนามข้อตกลงเปิดท่าเรือในทะเลดำเพื่อส่งอาหารและธัญพืชออกสู่ตลาดโลกวันนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศอัดฉีดอาวุธล็อตใหม่ให้แก่เคียฟท่ามกลางวิกฤตสงครามที่ยืดเยื้อมานานถึงห้าเดือนเต็มแล้ว สถานการณ์การสู้รบที่ยังคงดุเดือดในยูเครนตะวันออกเป็นสัญญาณเตือนว่าสันติภาพยังอีกยาวไกลในขณะที่ผู้แทนรัสเซียยูเครนก็ยังปฏิเสธที่จะร่วมโต๊ะเจรจาไม่แม้แต่จะจับมือทักทายกันในพิธีลงนามข้อตกลงเปิดทางส่งออกธัญพืชที่อิสตันบูลเมื่อวานนี้ ออสซี่ผวาแสงสีชมพูประหลาดอาบทั่วท้องฟ้าออสเตรเลียราวกับวันสิ้นโลก แสงสีชมพูประหลาดปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าในเมืองแห่งหนึ่งของออสเตรเลียเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ทำเอาชาวบ้านพากันตื่นกลัวนึกว่าวันสิ้นโลกมาถึง ท้ายที่สุดมีการออกมาเฉลยแล้วว่าแสงดังกล่าวไม่ใช่ปรากฏการณ์ลึกลับหรือสัญญาณวันสิ้นโลกแต่อย่างใดแต่เป็นแค่แสงไฟจากไร่กัญชา ยูเครนเผยรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีท่าเรือโอเดสซาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากทำข้อตกลงฟื้นส่งออกธัญพืชชี้รัสเซียต้องรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวหากวิกฤตอาหารโลกรุนแรงขึ้น ยูเครนแถลงวันนี้ว่าขีปนาวุธรัสเซียโจมตีท่าเรือโอเดสซาซึ่งเป็นท่าเรือสำคัญในทะเลดำ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรัสเซียและยูเครนทำข้อตกลงฟื้นส่งออกธัญพืชของยูเครนหลังถูกปิดกั้นเนื่องจากวิกฤตความขัดแย้งและส่งผลกระทบต่อการขาดแคลนอาหารทั่วโลก สื่อต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ธนาคารกลางยูเครน ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมที่ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ เจ็ด ปี และปรับเพิ่มประมาณการตัวเลขเงินเฟ้อสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง สู่ระดับเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารกลางยูเครน ระบุในถ้อยแถลงว่า เศรษฐกิจของยูเครนซึ่งถูกทำลายโดยปฏิบัติการการรุกรานของรัสเซีย เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หดตัวลงราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองของปีนี้ เมื่อเทียบเป็นรายปีจากการเปิดเผยของธนาคารกลางยูเครน ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ธนาคารแห่งนี้อาจต้องคงอัตราดอกเบี้ยระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนกระทั่งช่วงไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสี่ จากพื้นฐานการพยากรณ์เศรษฐศาสตร์มหภาค มีความเป็นไปได้ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงอย่างน้อยๆ ในช่วงไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสี่ ธนาคารกลางแห่งนี้ประมาณการว่าเศรษฐกิจยูเครนจะหดตัว หนึ่งในสาม ในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะฟื้นตัวในปีหน้า โดยคาดหมายว่าจะมีอัตราการเติบโตราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตาม ในถ้อยแถลงของธนาคารแห่งนี้ เตือนว่าสงครามที่ยืดเยื้อกับรัสเซียก็คือปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่มีผลต่อคำพยากรณ์ของพวกเขา
ในเชิงงานวิเคราะห์จนถึงขณะนี้นะครับรัสเซียยังคงลุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีของยูเครนก็ยืนยันว่าเขาจะสามารถยึดพื้นที่ที่รัสเซียถูกยึดคืนไปนั้นได้คืนแน่นอนแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่มีวี่แววส่วนมาตรการคว่ำบาตร นะครับที่ สหประชาชาตินะครับและสหภาพยุโรปเนี่ยร่วมกันทำการคว่ำบาตร อี ยู ยิ่งกำลังส่งผลทำให้เกิดวิกฤตพลังงาน นะครับในฝั่งของสหภาพยุโรปอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำเนียบเคมบริน นะครับก็ยืนยัน ซี ไอ เอ นะครับประสานเสียงว่าปูตินนั้นป่วยแต่จนถึงขณะนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าปูตินไม่ได้มีการป่วย อย่างที่มีข่าวลือออกมาตามที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาปล่อยข่าวจริง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับการข่าวจนถึงขณะนี้ฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ประเมินรัสเซียว่ารัสเซียกำลังพ่ายแพ้แล้ว ประเมินว่าวลาดาเมียร์ปูติน นะครับกำลังล้มป่วย เล่นงานนะครับภรรยาและลูกของวลาดาเมียร์ปูติน นะครับบอกปูตินแอบมีลูกใหม่มีลูกแฝดมีลูกเพิ่ม นะครับพยายามโจมตีวลาดาเมียร์ปูตินทุกหนทาง รวมทั้งพยายามปล่อยข่าวเล่นงานสภาวะเศรษฐกิจ นะครับของฝั่งรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรนะครับแต่จนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงมีเอกภาพเพียงพอนะครับที่จะทำการยืนอยู่แต่อย่างไรก็ตามฮะราคาน้ำมัน จนถึงขณะนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไปเจอกับเจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมานนะครับเจ้าชายซาอุดิอาระเบียราคาน้ำมันนั้นลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีดีลอย่างเป็นทางการแต่ตรงข้ามกัน นะครับตุรกีกับรัสเซีย นะกับมีดีลเพิ่มมากขึ้นในการสนับสนุนโดรนให้กับฝั่งของรัสเซียนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วรัสเซียยังคงได้เปรียบฝั่งสหภาพยุโรปอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าองค์ มีมากขึ้น นะครับ ส่วนเรื่องสภาวะเศรษฐกิจของโลกมีโอกาสที่จะถดถอยเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ปริบโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ